สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับทางร้าน xmlsolar นะครับจะมารีวิวตัวอุปกรณ์ gadget นะครับก็คือขายึดสำหรับยึดสปอตไลท์โซล่าเซลล์นะครับเหมาะมากๆสำหรับงานส่องป้ายหรือว่างานส่องถนนนะครับเพราะว่าตัวสปอตไลท์โซล่าเซลล์เนี่ยขายึดที่มีมาให้ในชุดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นขายึดที่ติดกับตัวโคมในลักษณะนี้นะครับเวลาลูกค้าไปส่องป้ายส่องหน้างานจริงเนี่ยก็จะมีปัญหาเยอะมากที่ไม่สามารถติดตั้งย้อนกลับขึ้นมาส่องป้ายได้หรือว่าขายึดยาวๆเนี่ยไม่มีจำหน่ายสำเร็จรูปวันนี้ทางร้าน xmlsolar นะครับมีขายึดสำเร็จรูปหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นขาเป็นเหล็กกล่องนะครับไซส์เล็กไซส์กลางแล้วก็ไซส์ใหญ่เราจะเรียกเป็นรหัสนะครับแล้วก็สวมไปเสานะครับขนาดประมาณสามนิ้วสวมได้เลยหรือว่ายึดกับตัวเสาก็ได้นะครับเป็นเสากลมนะครับขนาดประมาณสามนิ้วเหมือนกันเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูทีละแบบนะครับ เอ่อเรามาดูตัว เหล็กกล่องนะครับซึ่งเป็นขายึดไซส์เล็กกันก่อนตัวนี้เราจะเรียกว่าเป็นตัวรหัส พี ที ศูนย์ สี่ คิว นะครับ ตัวนี้จะเหมาะสำหรับลูกค้าที่มีเสาอยู่แล้วนะครับอาจจะเป็นเสาเหลี่ยมก็ได้เสากลมก็ได้เราจะยึดเข้ากับตัวเสานะครับ ตัวปลายขายึดนะครับจะสังเกตเป็นเหล็กกล่องซึ่งเจาะรูไว้ทั้ง สามด้านนะครับเราสามารถยึดตัวโคมก็ได้นะครับมีระยะให้เรายึดโคมได้หลายไซส์หลายแบบนะครับแข็งแรงนะครับเป็น เหล็กชุบกันสนิมอย่างดีนะครับด้านบนเราอาจจะติดเป็นตัวแผงโซลาร์เซลล์ก็ได้นะครับเราจะมีรูปรีวิวให้อยู่ในลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นภาพให้ดูด้วยนะครับตัวนี้ลูกค้าสามารถใช้สปอตไลท์โซลาร์เซลล์ของที่ร้านหรือว่าลูกค้ามีสปอตไลท์โซลาร์เซลล์อยู่แล้วก็สามารถใช้ขายึดของเราได้นะครับเรามีแยกจำหน่ายให้ นอกจากนี้ก็จะมีชุดน็อตให้นะครับสำหรับยึดตัวโคมแต่ปลายเนี่ยถ้าเกิดลูกค้าจะไปยึดกับตัวเสาโดยที่ไม่ใช้ตัวประกบก็สามารถยึดเข้ากับผนังได้ในลักษณะนี้นะครับใช้พุกที่มีให้ในกล่องโคมสปอตไลท์ที่ลูกค้ามีอยู่ใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ใช้น็อตของเรายึดตัวโคมนะครับอาจจะส่องด้านล่างก็ได้ ส่องด้านหน้าก็ได้นะครับตัวโคมก็จะอยู่ในลักษณะนี้ถ้าเกิดเราส่องด้านล่างนะครับ ผมลองจับวางให้ดูคร่าวๆนะครับเนี่ยนะครับเราก็สามารถเอนตัวโคมได้นะครับหรือว่าตัวโคมเราติดลักษณะนี้เราก็ปรับเรื่องของขายึดตัวโคมได้ครับ แบบนี้ นะครับผมส่วนตัวแผงครับลูกค้าตัวแผงเนี่ยถ้าเกิดลูกค้ามีขายึดตัวแผงอยู่แล้วเดี๋ยวผมลองเอาตัวแผงนี้ละกันเพราะว่าต่อขายึดแผงไว้แล้ว เราก็สามารถมายึดในลักษณะนี้ได้ครับผม ตัวนี้ก็จะยึดได้ในลักษณะตัวขาเล็กขากลางแล้วก็ตัวขาใหญ่ปลายก็จะเป็นเหล็กกล่องแบบนี้สำเร็จรูปให้พร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตวางโคมกับวางแผงหลบก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับ เมื่อสักครู่เรารีวิวตัวขายึดนะครับ เป็นขายึดไซส์เล็ก รหัสนะครับ ทวนอีกทีเป็น พี ที ศูนย์ สี่ คิว นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูไซส์ต่อไป นะครับ ไซส์ต่อไปก็จะเป็นไซส์กลางแล้วก็ไซส์ใหญ่ ไซส์ พี ที ศูนย์ ห้า นะครับ ตัวนี้เป็น Q เหมือนกันนะครับ เหมาะสำหรับยึดเข้ากับผนังนะครับ เพราะว่าตัวนี้แป้นค่อนข้างใหญ่แล้วก็ยาวนะครับ ลูกค้าสามารถใช้ตัวโคมนะครับ ยึดด้านล่างแล้วก็ตัวแผงยึดด้านบนเหมือนเมื่อสักครู่ได้เลยนะครับ หรือยึดส่องด้านหน้าก็ได้นะครับ ความยาวของตัวขายึดนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดู ตัวนี้ความยาวของตัวขายึดนะครับ จะอยู่ที่ประมาณนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเซนนะครับ แล้วก็ตัวขาเนี่ยเวลาติดตั้งขึ้นจริงๆเนี่ยก็จะอยู่ในลักษณะนี้ นะครับ เราก็สามารถ ติดแผงด้านบนใช่ไหมครับ ติดโคมส่องด้านล่าง ย้อนเข้าตัวป้ายจากด้านบนของตัวป้ายก็ได้ หรือว่าเราจะส่องด้านบนขึ้นป้ายก็ได้นะครับ ก็คือตัวตัวโคมติดด้านบนใช่ไหมครับ ตัวแผงเราก็อาจจะยึดด้านหน้า แล้วก็เอนแผงขึ้นไปรับด้านหน้าก็ได้ครับ ส่วนไซส์ใหญ่ครับจะเป็นไซส์ ที่ ไซส์สุดท้ายที่เราจะรีวิวนะครับสำหรับลูกค้าที่ชอบขาที่ค่อนข้างยาว ตัวนี้จุดเด่นของเขาก็คือจะมีการติดตั้ง ยึดได้สองระยะนะครับ มีเหล็กกล่องสีดำแบบนี้ยึดให้สองระยะ ก็คือลูกค้าสามารถยึดระยะแผงระยะหนึ่งนะครับ หรือว่า จะยึดระยะโคมอีกระยะหนึ่งก็ได้นะครับ ไม่ต้องยึดจุดเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันส่องได้ทั้งตัวส่วนของแผงแล้วก็ส่วนของโคมนะครับ ส่องได้ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับ อันนี้เป็นรูปรีวิว จากด้านบนนะครับ ก็คือแผงจะอยู่ด้านบนแล้วก็ส่องโคมลงมาด้านล่างตัวป้ายนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าจะส่องจากด้านล่างป้ายก็ได้นะครับผม ในลักษณะนี้แต่ตัวนี้เนี่ยเป็นงานป้ายที่ยังไม่มีขายึด เวลาส่องมาเนี่ยพอตัวโคมเนี่ยไม่มีขายึดจะสังเกตว่าแสงเขาเนี่ยจะได้รัศมีที่แคบ แล้วก็ตัวป้ายเนี่ยจะไม่สวยนะครับ ขายึดตัวนี้ก็จะมาตอบโจทย์ปัญหาเรื่องตรงนี้ได้นะครับ โอเค สำหรับตัวไซส์ใหญ่นะครับ จะอยู่ที่ความยาวนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะครับ ไซส์กลางหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะครับ แล้วก็ไซส์เล็ก จะอยู่ที่ ประมาณห้าสิบเซนติเมตรครับผม ทั้งสามไซส์ก็เหมาะสำหรับยึดสปอตไลท์โซล่าเซลล์ส่องป้ายนะครับ ส่องทางเดินส่องถนนได้เลยนะครับผม โอเค เหลืออุปกรณ์อีกสองส่วนก็คือตัวซ้ายมือแล้วก็ตัวขวามือผมนะครับ ตัวซ้ายมือก่อนละกันนะครับ ตัวซ้ายมือจะเหมาะสำหรับสวมท็อปปลายเสานะครับ ลักษณะนี้เลย ลูกค้าก็สามารถติดแผงด้านบนนะครับได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวโคมเราอาจจะลากไปส่องในจุดที่เราต้องการได้ ยึดกับต้นไม้ใกล้เคียงได้นะครับ หรือว่าตัวโคมเราจะมาใช้อุปกรณ์ตัวนี้ที่เราสามารถซื้อเพิ่มได้นะครับ ก็คือ ล็อกกับระหว่างกลางของตัวเสานะครับ แล้วก็ติดเป็นตัวโคมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมลองทำให้ดู ในลักษณะนี้นะครับ เราจะล็อกกับตัวโคม ส่วน เอ่อล็อก ปึ๊บ อ่าเราจะอยู่ล็อกอยู่แบบนี้แล้วเราก็ล็อกกับตัวเสาได้ครับ อยู่ระหว่างเสาส่องขึ้นตัวต้นไม้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะหันโคมเพื่อส่องลงมาที่เป็นตัวทางเดินก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้จะมีลักษณะ หลากหลายนะครับ ขึ้นอยู่วัตถุประสงค์การใช้งานนะครับ หน้างานที่ลูกค้าต้องการนะครับ ระยะ ความยาวนะครับของตัวขายึดแต่ละไซส์นะครับ ก็จะส่งผลถึงรัศมีของตัวแสงนะครับ ถ้าลูกค้าใช้ไซส์ใหญ่ไซส์ยาวหน่อยตัวป้ายเราอาจจะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วเราก็เลือกเป็นสปอตไลท์รุ่น สองร้อย วัตต์ สามร้อย วัตต์ยึดได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับทางร้าน xmlsolar นะครับขอจบรีวิวนะครับการแนะนำขายึดสปอตไลท์โซล่าเซลล์นะครับแล้วก็ตัวสวมท็อปปลายเสาตัวยึด ระหว่างเสานะครับสำหรับสปอตไลท์โซล่าเซลล์เพียงเท่านี้ครับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อขายึดสปอตไลท์โซล่าเซลล์เพียงแค่แจ้งตัวรหัสสินค้านะครับก็สามารถสั่งซื้อกับทางร้านได้เลย ทวนอีกทีนะครับ พี ที ศูนย์หก เป็นไซส์ยาวนะครับ พี ที ศูนย์ห้า เป็นไซส์กลาง พี ที ศูนย์สี่ เป็นไซส์เล็ก แล้วก็ตัวสวมท็อปนะครับจะเป็น พี ที ศูนย์หนึ่ง นะครับ ตัว ล็อกยึดนะครับระหว่างเสากลมจะเป็น พี ที ศูนย์สอง นั่นเองนะครับผม ลูกค้าท่านไหนที่ชอบนะครับคลิปรีวิวแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ ติดตาม Channel ของ xmlsolar ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ